ผมร้อยตำรวจโทอาทิตย์ ผู้ดูแลคดีนี้
พวกแกรู้ไหมว่าพ่อฉันเป็นใคร
ไม่มีใครสนใจว่าพ่อคุณจะเป็นใครหรอกคุณหนู พวกนี้มันฟังคำสั่งผมเท่านั้น
ห้องนี้มีกฎอยู่สองข้อ หนึ่งฉันถาม สองนายตอบ
พ่อฉันต้องส่งคนมาลากคอพวกแกแน่ คอยดู
ใจเย็นคุณหนู เกมเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น
หมดครับ
รายงานสถานการณ์มาดัก
คือคนร้ายไม่ทราบจำนวน ส่วนตัวประกันคือลูกสาวของสสชัชวาลครับ
คุณต้องช่วยตามหาลูกสาวผมกลับมาให้ได้ ถ้าคุณไม่อยากมีปัญหากับตำแหน่งของคุณ ท่านผู้กำกับ
ไม่ต้องห่วงครับ ผมได้ส่งมือดีออกไปตามหาแล้วครับท่าน
แยกย้ายกันไปทำตามแผน
ไอ้พวกบ้า
จ่าไปทางนู้นเดี๋ยวผมไปทางนี้
ดาบ ผมว่าเราไปด้วยกันดีกว่าไหม
จ่าจะมากลัวอะไรตอนนี้วะ
เดี๋ยวกันดาบ
อะไรอีกอะจ่า
ท้ายสิบนาทีผมไม่กลับมา ดาบตามมาดูผมด้วยนะ
ระวังตัวด้วย มีบางอย่างผิดปกติ
ครับหมวด ชิบหายแล้ว
หมุนครับมองไม่เห็นอะไรเลยครับ
ไม่เอานะหมวด นี่ผมไม่มีอาวุธนะ
ก่อนตายมีอะไรจะพูดไหมหมวด
มี
วางปืนลง
ทำไมถึงจับตัวลูกสาวสสชัชวาล มีจุดประสงค์อะไร
ก็น่ารักกันหมดแถมขาวซะขนาดนั้น ใครจะไปอดใจไหว ผมพูดถูกไหม <coughs> หมวด คือผมคอแห้งอะผมขอน้ำกินหน่อยได้ไหม
นี่คุณยั่วผมนะ ใครคือคนที่อยู่เบื้องหลัง
คนที่อยู่เบื้องหลังอะล่ะ ก็ผู้กำกับสเลดตากล้องช่างไฟไหม
ใจเย็นครับหมวดใจเย็นครับหมวด นั่งครับนั่งครับ ผู้หมวดครับ คนร้ายพวกนี้ติดตัวมาตลอดเวลาเลยครับ
ไหนลองบอกสิว่า จอมโจรผู้ยิ่งใหญ่พกไพ่ไว้ทำไมกัน แทนที่จะพกปืนหรือมีด
คุณรู้อะไรไหมผู้หมวด ว่าทำไมพวกโจร ถึงต้องออกปล้นในตอนกลางคืน ก็เพราะพวกโจรน่ะมันรู้ว่า ตอนกลางคืนเนี่ยทุกคนน่ะจะหลับตา และทุกๆคนก็รู้ว่าการลืมตาในตอนกลางคืนเนี่ย มันทำให้เห็นอะไรได้ไม่ชัดเจน นี่ไงคือจุดอ่อนของเหยื่อ
นี่คุณต้องการจะบอกอะไร
ถ้านี่ เป็นการลักพาตัวลูกแม่ค้าขายขนมจีน คือทางตำรวจจะทำยังไงกัน เหรอ แต่เผอิญว่านี่เป็นการลักพาตัวลูกสาวสอสอชัชวาลอู้ว้าวแบบทุกคน ดูตื่นตระหนกกันใหญ่ เพราะอำนาจจากเบื้องบน สิ่งที่ผมกำลังจะบอกก็คือ ความยุติธรรมจะถูกรักษาได้ยังไง ในเมื่อคนรักษา ไม่ได้อยู่ในความยุติธรรม
อ้าว เหมือนเดิมครับพี่ ครับผมเชิญครับ ข้ามมาแล้ว
รายงานสดจาก ซี เอ็น ที วี ตำรวจได้เข้าจับกุมตัวคนร้ายที่ลักพาตัวลูกสาวสสชัชวาล ตอนนี้อยู่ในระหว่างการสอบสวนเพื่อหาจุดประสงค์ของคนร้าย
ตอนนี้อยู่ในระหว่างการสอบสวนครับ
คนร้ายคือจอมโจรพันหน้าจริงหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ผมไม่รู้นะว่าพวกคุณได้ข่าวนี้มาจากไหน และอีกอย่าง คนร้ายคือคนธรรมดา ขอตัวครับ
อ่ะเดี๋ยวครับหมวดเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับขอสัมภาษณ์เพิ่มหน่อยครับหมวดครับ
คนร้ายไม่พูดถึงจุดประสงค์ที่ชัดเจนครับ และอีกอย่าง ผมว่าเราจับเขาง่ายเกินไปครับ
ช่างเถอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีหน่วยงานอื่นมาทำหน้าที่แทนคุณ
หมายความว่าไงครับ
หน้าที่ของคุณหมดแล้ว
แต่ท่านครับ เรายังต้องสอบสวนผู้ต้องหาเพิ่มอีกนะครับ
ผู้หมวด นี่คุณหรือผมเนี่ย ที่เป็นคนออกคำสั่ง
ครับ
ครับ
เป็นไงบ้างจ๊ะ ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมั้ง
ยังไม่สามารถระบุใบหน้าที่ชัดเจนได้เลยครับ
หมายความว่าไงจ๊ะ
ก็ลายนิ้วมือของคนร้ายเนี่ย มันดันไปตรงกับอาจารย์ในมหาลัยแห่งหนึ่งสิครับ
จะเป็นอย่างนั้นไม่ได้ไง ลองเทียบใบหน้าใกล้เคียงหรือยัง
งั้นหมวดลองดูนี่ก่อนนะครับ นี่คือข้อมูลทั้งหมดที่เรามีเกี่ยวกับจอมโจรพันหน้าครับ คือผมกำลังจะบอกหมวดว่า โจรพันหน้าอาจเป็นใครก็ได้หรือแม้แต่ตำรวจในโรงพักของเราครับ โจรพันหน้า อาจเป็นใครก็ได้ หรือแม้แต่ตำรวจในมือของเราครับ อะไรครับหมวด
โทษทีจ้ะ
ผมว่างานนี้พวกเรา คงใช้เวลาอีกสักพักนะครับ
งั้นได้เวลาออกไปเดินเล่นแล้วล่ะสิ
ดับ
ครับ
ผมขอคุยกับเขาสักครู่
ครับหมวด จะสอบสวนอะไรผมอีกอะหมวด นี่ผมไม่มีอะไรจะบอกหมวดแล้วนะ
พรุ่งนี้คุณจะถูกย้ายไปที่อื่น หมดหน้าที่ของผมแล้ว
อ้าวก็ดีดิหมวด หมวดก็จะได้ไม่ต้องมาปวดหัวอะไรเรื่องของผมไง ก็คงไม่ใช่เรื่องดีสินะ ว่าแต่หมวดมาที่นี่ทำไม มาเพื่อบอกอำลาผมอย่างนั้นเหรอ
ผมมาที่นี่เพื่อคำถามเดียว ก็จะไป
อุ้ย
ทำอะไรอยู่อะจ่า
ดาบคิดว่าเขาคุยแล้วอยู่ข้างใน
เอ้าผมจะไปรู้เหรอ ก็ยืนอยู่ด้วยกันเนี่ยจ่าก็ถามแปลกๆ
ดาบลองฟังดู
นี่คือของกินระหว่างทาง ตอนย้ายตัว
Ay.
Vi que tu mirada ya estaba llamándome. Muéstrame el camino que yo voy.
Oh, tú, tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firma las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, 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 sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo.
ขอนั่งด้วยคนนะคะ
ตามสบายครับ มาคนเดียวเหรอครับ
ชอบไปไหนมาไหนคนเดียวค่ะ
ถ้างั้น วันนี้ผมขอเลี้ยงเหล้าคุณนะครับ น้องครับ
ปกติใจดีกับคนไม่รู้จักแบบนี้เหรอคะ
ก็เฉพาะคนสวยๆแบบคุณนะครับ
ดูไม่ยุติธรรมกับคนอื่นเลยนะคะ
อืม ก็นิดหน่อยนะครับ
คุณเป็นตำรวจเหรอคะ
อ๋อ ใช่ครับ ผมเป็นตำรวจ ผมชอบดูแลความถูกต้องของประชาชน แต่ว่าวันนี้เรื่องผมอะมันไม่สำคัญละครับ ผมอยากฟังเรื่องของคุณมากกว่า
เคยมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เธอมีแม่ที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเธอ แม่ของเธอบอกกับเธอเสมอว่า จงเชื่อในความถูกต้อง เพราะความถูกต้องจะคอยปกป้องเธอ แต่อยู่มาวันหนึ่งแม่ของเธอก็ได้หายตัวไป หายไปนานซะจนไม่กลับมาอีกเลย เด็กผู้หญิงตัวคนเดียวที่สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไป เธอเหลือเพียงอย่างเดียวคือความเชื่อ เธอหันหน้าเข้าหาความถูกต้อง เพราะเป็นอย่างเดียวที่เธอและแม่เชื่อมั่น แต่ความถูกต้องก็ดันทรยศเธอ ฉันจำมาจากซีรีส์นะคะ <laughs>
อ๋อ ครับ
งั้นมื้อนี้ฉันขอเลี้ยงคุณเองดีกว่า ถือว่าเป็นการตอบแทน
ตอบแทน ตอบแทนค่าอะไรครับ คุณครับ คุณ
ทุกคนพร้อม คนร้ายพร้อมอาวุธปืนที่โกดัง
มึงรู้ไหมว่าที่เนี่ยโกดังของใคร
มึงคิดว่าพวกกูสนใจอ่ะ
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
ไม่ต้องห่วงครับ
ผมได้ส่งคนไปที่โกดังแล้วครับ
ส่งไปทั้งโรงพักสิ มีเท่าไหร่ส่งไปให้หมด รวมทั้งตัวคุณด้วยนะ ถ้าเงินผมหายไปแม้แต่บาทเดียว คุณเตรียมตัวหางานใหม่ไปได้เลย
แกกล้ามากนะ ที่มาปล้นโกดังนี้
เขาบอกว่ากูไม่ได้ผิดอะไร ยังไงซะ เดี๋ยวพวกมึงก็ต้องปล่อยกูออกไปอยู่ดี
เขาเหรอ แกหมายถึงใคร
หมดครับ หมดครับ เขาหนีไปแล้วครับ
หมวดครับ ปืนของคนร้ายเป็นปืนปลอม และอีกอย่างกระเป๋าขนเงินก็ไม่มีด้วยครับ ดูเหมือนว่าคนร้ายไม่ได้ตั้งใจมาปล้นตั้งแต่แรกแต่มาเพื่อก่อความวุ่นวายเท่านั้นครับ หมวดครับ
เป็นไงจ่ามีอะไรหายไปไหม
ไม่มีครับ แต่มีเพิ่ม ผมพบเอกสารเนี่ยบนโต๊ะทำงานของหมวด มันคือหลักฐานการโอนเงิน ของผู้กำกับอดิศรครับ เป็นเอกสารค้าอาวุธเถื่อน บัญชีที่โอนเข้าเนี่ย ของสสชัชวาลครับ
ผมมาที่นี่เพื่อคำถามเดียว ก็จะไป ทำไมถึงเป็นโจร
ผมไม่รู้นะว่าหมวดคิดเหมือนกันหรือเปล่า แต่ไม่ใช่แค่อาชีพอย่างหมวดที่จะรักษาความยุติธรรมได้ ใครก็ได้ที่เป็นความยุติธรรม แค่กล้ายืนหยัดเพื่อความถูกต้อง ใครก็ได้ที่เป็นโจรพันหน้า เพียงบอกเด็กที่กำลังหกล้ม ว่านั่นคือสัญญาณให้ลุกขึ้นสู้ โจรบางคนอาจทำไปเพื่อความอยู่รอด เพราะบางครั้ง พวกเขาต้องการแค่โอกาส
ไว้ใจเขาได้เหรอ
เขาไม่เหมือนคนอื่น
ไปกันเถอะจ่า ไปรักษาความถูกต้องกัน
ไพ่อะไรวะ ตัวโกงกรุณายกมือขึ้น
ไว้ใจเขาได้แน่เหรอ
Far away, this ship has taken me far away, far away from the memories of the people who care if I live or die. The starlight, I will be chasing a starlight until the end of my life. I don't know if it's worth it anymore. Hold you in my arms. I just wanted to hold you in my arms.